อืมหมานแล้วหมานแล้วพี่น้องหมานแล้ว ไปพี่พี่น้องพี่พี่พี่ ยุ่งกันหลายโอ้ย โอ้ยเสียดายที่ปาดให้พูด เสียดายดิ วางไว้ก่อนครับพี่น้องมือหมองวางนี่ก่อน โอ้ย อืม อืม สอง เอาเบิดครับมือนี้ สาม สี่เอา มา ข้างล่างป่ะนี่ เสียดายดิ พี่น้องเอ้ยพี่ ฮะอุ้ยหาแต้ม อันนี้น้ำครับ เทน้ำก่อน อืม หกนี่ หกกัดใช้เห็ดเลยนี่ เจ็ดนี่ แปดแต้มครับพี่น้องครับมองเดียว แปดแต้มครับ เอางามอยู่ครับ ทำเบิ่งกระตาเฮ้ย เอาพี่น้องเบิ่งกระตาเก็บใส่ตาก่อน นี่ เฮ็ดได้เสียเมื่อได้บ้านนี้เต็มแล้วครับพี่น้อง เต็มแล้วเต็มคาราเบลแล้ว เอาขออนุญาตเก็บก่อนครับ เอาหาแต้มครับมองนี่ ข้าวสอมขาที่หลังครับ เก็บก่อนครับ อืม บุย เฮ้ย เฮ้ยนี่ อึบอึบ ปุ้ยเอา หาแต้มครับแต้มน้อยบ่เอาดอก ใครเพื่อนนั่น เออเลี้ยงแถวแล้วครับ ตามอายุครับ บานเบิดหน่อย หมู่บ้านนี่มาอยู่แล้วครับพี่น้อง เทน้ำออกเนี่ย เออ เอาไว้ก่อนเลยจะเก็บทีเดียว ข้างล่างก็หาบ่หาหาไข่เนาะ
หมู่บ้านกับมาที่นี่
หมู่บ้านก็มามองนี่ ได้สองแต้มหมู่บ้านนี่
บ่ได้เปิดถ้าเปิดก็จะได้ไข่
เพิ่งอีกสองเนาะ พี่น้องย้ำเด้อครับ วันที่แปดเด้อครับพี่น้อง วันที่แปด เห็ดเห็ดระโงกปีนี้นี่ สิออกแบบว่าปีใดปีนั่นครับมองใดมองนั่นเลยครับ สิบ่ออกทั่วไปเลยไหม
ฝนบ่พอเห็นบ่
อืม สองแต้มมันโอ้ย
อืม
ผมยางไปวางยานี่ครับ ไปหมองเก่าที่เคยออกนะครับ ไปเปิดใบใหม่ที่ซื้อ ได้เป็นไข่เลยครับได้เป็นตุ่มๆมากๆเลยครับ
แต่พอไข่ตอนเป็นไข่จะสิคัก
อืม เอา ตั้งไว้ก่อน เอาไปเอาไปนี่ก่อนเนาะเดี๋ยวจะมาเก็บที่หลังเนาะ มันมันมันจะได้เลี้ยงกับตาอยู่ เอาเห็ดเพิงนี่
ไปไปเบิ่งอีก
ไปไปเบิ่งอีกครับพี่น้อง หมู่บ้านนี่ยังมาถิ่มยากันอยู่อันนี้บ่เมื่อวานนี่ ห้องอยู่นี่เนาะหมู่บ้านนี่เนาะ โอ้พี่น้องพี่ เป็นสึงเลยครับ
มาสมุนเหมือนบานเลย
ขนาดมาสุมือได้นี่ เบิ่งขออนุญาต เป็นผักหวาน เห็ดเผิงเขาไม่บ่โอ้เห็ดเผิงเอาอยู่ในมือเขาเนาะ งามอยู่ครับพี่น้อง
มันแข็งอยู่
อืม ตัดไปน้ำตาก่อน ไปเอาอีก มองนี่ก็ คำเปิดกับบ่พ่อได้นี่ <laughs> คำเปิดกับบ่พ่อเลย
ฝนทำ คิดบ่งาม
นี่หรอก ตีมันรถเออเอาไปล่างเพื่อนผมละ เลือกเติบเนาะ
เศร้าย่านหดงูเลยเด้อพี่น้องเฮ็ดออก
อ่ะไปเอา ฝนตกเสามองเก้าครับ หมู่บ้านนี่เอาแล้วครับ ยังขำเก่า มือนี้คิดว่าสิไปผู้อื่นแล้วคิดได้มาเลาะผู้นี้ครับตากฝนมากพี่น้อง ฝนตก
งามคักแท้โอ้ย โอ้ยถุงเท้า น้ำเต็มเลย
ไปใส่กระตาเลย ฝนกระตกลิ้นครับพี่น้อง โอ้พี่น้อง ยังยังคักนะครับ อันนี้มีดหมานนะครับพี่น้อง ใส่สองขาที่หลังครับ นี่ พี่พี่น้องพี่ โอ้ตั้งเครื่องพี่ โอ้ โอ้ย หมานอยู่ครับ เอาสองขาก่อนครับ โอ้เดินนี่ครับพี่น้อง แต่แต่ตามก่อน ฝนก็ตกลิ้นเด้อนี่พี่น้องเอ้ย
เอาอย่างนี้ ตก
พอได้เก็บอยู่ครับ โอ้บานไปเลย
จมผัก
เอาของไว้ก่อนเลยของไว้ไว้ไม่ก็ได้ เห็ดก็สิเปียกฝนแหน่จักหน่อย อันนี้แหละครับมันสิเป็นหมู่จะแบบนี้นะครับ วันที่แปดเด้อพี่น้องวันที่แปด แปดกรกฎาคมครับ เก็บเห็ดระโงกครับ เอา มันอยู่ครับลุ้นน้ำกันอีก พี่น้องน้ำมาแห้งครับครับพี่น้องเอ้ยพี่ ฝนกระตกครับ โอ้ผุดจะทึ่งนะครับแองแองครับ วันที่แปดครับกรกฎาคมหกแปดครับ ก็ยังออกเป็นมูเรื่อยไปครับ จะเปื้อนในเนาะฝนตกลิ้นครับพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันเฮามื้อนี้ เอาสี่แต้มห้าแต้มครับ บรรยากาศยามเช้าครับ พามาเบิ่งกระตาบัดนี้ นี่เด้อครับพี่น้อง เอามาลุ้นน้ำกันมื้อนี้ เจิมแล้วครับเจิมแล้วไปมันมัน